นี่ อันนี้เป็นแปลงสวนไผ่ ไอ้สร้างไผ่นะที่ว่าปลูกมาได้ อันนี้อายุได้ประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งปีกว่านิดๆนะครับผมเนี่ย อันนี้ปลูกตั้งแต่เดือน น่าจะประมาณจำได้เดือนเดือนกรกฎาคมครับเนี่ย ที่เริ่มปลูกเนาะอันนี้คือ ตอแม่พันธุ์ของเขาครับเนี่ยนี่นะ อันนี้ก็เป็นหน่อ หน่อที่ที่เกิดใหม่ อันนี้หน่อนี้เพิ่งเพิ่งออกนะครับ อ่าอันนี้เป็นหน่อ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 รุ่นแรก นี่รุ่นสองเดี๋ยวเขาก็จะออกจะออกหน่อมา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 อีกครับ ไผ่ตัวเนี้ยเนาะไผ่เพราะว่าไผ่ตัวเนี้ย สักพักหนึ่งเดี๋ยวกาบเขาก็จะดีดดีดออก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 ของเขาเองนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะดีดดีดกาบออกของเขาเอง อันนี้ไอ้ต้นเป็นกำลังออกออกใหม่อยู่เนาะ เพราะส่วนนี้เราปลูกไอ้มา ปลูกบางบางบางอันนี้ไอ้รุ่นรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวไปหาดูหน่อตอเล็กๆก่อน กำลังทยอยออกหน่อเรื่อยๆครับผมแปลงนี้มีประมาณสักสิบกว่าไร่นี่แหละครับ ก็ขุดขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่งเพิ่งปลูกได้ไม่นานเท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งว่าจะมาตัดแต่งกอหน่อยเนี่ยครับอันนี้คือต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 อแม่พันธุ์ของเขาแล้วเนี่ย จากตอแม่พันธุ์อันนี้หน่อหน่อเพิ่งออกอยู่ เนี่ยครับผม ปีปีแรกนี่ยังไม่สูงสูงก็ประมาณสัก อ่าน่าต้นนี้น่าจะประมาณสัก น่าจะประมาณสักหกเมตรได้ครับเนี่ย หกเมตรเจ็ดเมตรได้ตัวตัวนี้นะถ้าปีปีที่สามที่สี่ไปนี่เขาก็จะสูง ยาวเลยครับเพราะว่าการปลูก ไผ่พวกนี้เราจะไม่ได้ปลูกห่างนะครับ ถ้าเราปลูกห่างกอเขาก็จะแบะนี่ปลูกระยะห่างประมาณสองเมตรครับเนี่ย สองอันนี้ปลูกระยะห่างประมาณสักสองสองคูณสองเมตร เพราะว่าเราจะต้องตัดสางกอตลอดเวลาเลยเนาะ นี่ครับผม อันนี้หน่อออกเยอะแล้วครับเนี่ย นี่ก็ขุดขุดขยายพันธุ์ไปเยอะแล้วครับ นี่ก็รอช่วงประมาณเดือนกุมภาครับ กุมภาถึงจะเริ่มขุดขยายหน่อเนาะ ขยายกล้าพันธุ์อันนี้คือต้นแม่พันธุ์ของเขาครับเนี่ย ตอนนี้นะเป็นตอตอแม่พันธุ์ของเขา แล้วก็ขุดแล้วก็ขยายลงถุงให้กับสมาชิกและเครือข่ายต่างๆเนาะ นี่เดี๋ยวไปดูพาไปดูเรื่อยๆครับ วันนี้ว่าจะเข้ามาสางกิ่งแต่งกอเท่าหน่อย ไม่ค่อยได้เข้ามาสวนเท่าไหร่ครับ สำหรับพี่ๆเขาก็จะมาดูสวนกันเนาะ นี่ตัดหญ้าโล่งนะครับอันนี้แต่งละ ถ้าแต่งเสร็จละ อันนี้เพิ่งตัดตอตัดตัดกอแม่พันธุ์เขาเขาออกไป อันนี้หน่อรุ่นนี้ว่าอันนี้ไอ้ต้นนี้ยังยังไม่ขุดครับ เดี๋ยวรออีกสักประมาณปีหน้าก็จะขยายพันธุ์เพราะว่าปลูกไปเรื่อยๆไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับ นี่ครับผม ยาวถึงนู่นเลยครับ เพราะช่วงแรกๆนี้เรายังปล่อยให้ให้เขาเพราะหน่อยังไม่ยังไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากอันนี้หน่อเป็นหน่อรุ่นที่สองครับเนี่ย หน่อรุ่นที่สองนี่นะนี่ครับ หน่อประมาณสักสามนิ้วเป็นอย่างน้อย เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาครับเนี่ย ต้นนี้ความสูงก็ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าเมตรหกเมตรนะครับ ถ้าถ้ารุ่นสามนิ้วขึ้นไปนะ เพราะว่าปลูกปลูกแล้วก็ทิ้งไว้อันนี้เป็นตอตอตอแม่พันธุ์ของเขานี่นะ เออ เนี่ยครับ พออีกสักปีหนึ่งนี้เขาต้นเขาก็จะยกสูงขึ้นขึ้นไปเลยเพราะว่ามันปลูกได้แค่ปีกว่า สวนสวนแปลงเนี้ยเนาะ อีกบางสวนก็กำลังปลูกอยู่ครับ เนี่ย วันนี้ว่าจะเข้ามาแต่งกอสางกอ เพราะว่าไอเราปลูกปีแรกนี้เขายังไม่ไม่ไม่พุ่งสูงนะ ปลูกปีแรกปีที่สองที่สามนี่ไปก็โอเคแล้วครับเพราะไม้ไผ่จริงๆนี่ถ้าเราจะตัดขายลำนี่ต้องเป็นไม้ไผ่รุ่นของปีที่สี่ครับผม อันนี้เป็นแปลงใหม่เนาะ